สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักสำหรับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจน ของชาวราศีสิงห์ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความรักจะเป็นอย่างไรสำหรับคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน จะเดินหน้าต่อไปยังไง หรือจะเคลียร์กับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือเปล่าในช่วงตอนนี้ เชิญมารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ Five of Swords Three of Swords Queen of Swords Page of Swords Eight of Wands Three of Cups Judgment The Hermit Four of Wands Nine of Cups สำหรับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะคะ คนที่อยู่ในช่วงสถานะในอารมณ์ของที่มันไม่ชัดเจนแล้วมันมันทำอะไรไม่ได้ ช่วงนี้เหมือนตัวคุณรู้สึกว่าคุณเครียด คุณกำลังสับสนในเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกี่ยวกับคุณโดยตรง หรือในเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนรักของคุณเอง มันเป็นความสับสน มันเป็นความเครียด มันเป็นความกังวลที่เกิดขึ้น ทำไมยังเคลียร์ไม่ได้ หรือยังคิดอะไรที่มันยังซ้ำๆ ยังทำอะไรที่มันที่มันเดิมๆ บอกว่าจะแก้ไข จะปรับปรุง จะเปลี่ยน จะเป็นคนใหม่ จะแก้ตรงนี้ที่เคยผิดพลาด จะไม่ทำอีกแล้ว แต่ทำไมมันยังเหมือนกับ มันยังเป็นความรู้สึกเดิมๆ พฤติกรรมเดิมๆ สิ่งเก่าๆ ก็ยังกลับมาทำให้คุณเศร้า และก็เครียด แล้วก็สับสนว่าเมื่อไหร่มันจะดีขึ้น ว่าเมื่อไหร่ชีวิตความรักครั้งนี้ทำไม บอกว่าจะปรับ บอกว่าจะเปลี่ยน บอกว่าจะทำอะไรให้มันดีขึ้น แต่ก็ยังกลับมา แต่ก็ยังทำเหมือนเดิม มันเป็นความรักที่มันซ้อน เป็นความรักสามเศร้า เป็นความผิดหวัง ความอกหัก ความเสียใจ ในใจอึดอัดมาก ในใจทุกข์มาก อยากตะโกน อยากจะพูดดังๆ รู้สึกว่ามันเจ็บเข้าไปภายในหัวใจ อย่าง อย่างแรง จนตัวคุณ ไม่มีแม้แต่เสียง ไม่มีแต่จากคำพูดที่อยากจะตะโกนออกไป ทั้งๆที่ข้างในมันมันอึดอัดเหลือเกินในหัวใจ มันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทรมานไปหมดสำหรับความรักในครั้งนี้ ของชาวราศีสิงห์ คุณเครียดด้วย มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นความเครียด ความเครียดเกิดขึ้น การคิดมาก การไม่ได้พักผ่อนด้วยแหละ บางทีคุณอาจจะไม่ได้พักผ่อน นอนก็นอนไม่หลับ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ คิดมากในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แล้วมันปวดหัว แล้วมันทำอะไรไม่ได้ อย่างที่บอกไปนะคะ หัวใจมันพังทลาย หัวใจมันแตกสลาย เป็นความรักซ้อน เป็นความรักสามเศร้าที่เกิดขึ้น ซึ่งอยู่ในช่วงที่มัน มันไม่ชัดเจนบอกไปนะคะ ที่ผ่านมาคุณก็สู้นะ มันเหมือน เป็นความเสี่ยง เป็นความรักที่อยู่ในบนพื้นฐานความเสี่ยง ในการที่จะคบ ในการที่จะมีความรักเข้ามา เข้า เข้ามา เข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเยอะ เข้ามาหลากหลายรูปแบบ เป็นการ เป็นความรักที่ ที่มันเข้ามา เข้ามาแบบรวดเร็ว บางทีมันทำให้ชาวราศีสิงห์คุณ คุณพลาดโอกาสที่จะได้เรียนรู้ พลาดโอกาสเวลาที่จะต้องศึกษาดูใจกันก่อน ถ้าอะไรที่มันเข้ามาอย่างรวดเร็ว มันเข้ามาแบบฉับฉวยปุบปับฉับพลัน ตกลงเป็นแฟนกันอย่างรวดเร็ว สิ่งเหล่านี้มันจะไม่มั่นคง มันจะไม่ถาวร เพราะมันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน คนสองคนจะอยู่ด้วยกัน จะชอบกัน จะตกลงกันเป็นแฟน ก็ต้องดูให้ลึกซึ้ง ไม่ว่าจะดูทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง เขาเป็นใคร เข้ามาจากไหน เขาโสดจริงหรือเปล่า หรือเขามีครอบครัว หรือเขามาเพื่อ หวังในบางสิ่งบางอย่างจากตัวคุณอยู่หรือเปล่า คุณต้องศึกษาคนให้ละเอียดถี่ถ้วนให้อย่างยาวนาน ความรักมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อน มันเป็นเรื่องราวของหัวใจ เพราะชาวราศีสิงห์เองบางทีคุณโดยเฉพาะคุณเป็นชาวธาตุไฟด้วย คุณมักจะมีอารมณ์ที่แบบรักแบบรุนแรง รักก็คือรักแรงรักมาก บางทีใช้อารมณ์เหนือเหตุผล ไม่ค่อยได้ได้คิด ซะส่วนใหญ่ มักใช้อารมณ์ก่อน มักใช้อารมณ์ มักจะใช้ความรู้สึกก่อน ถ้ารักก็คือรัก อืม ประมาณนั้น อาจจะเกี่ยวกับใครบางคน หรือตัวของคุณเอง อาจจะเป็นคนที่ เคยผ่านในเรื่องของการใช้ชีวิตการมีครอบครัว ซึ่งอายุก็เยอะมากแล้ว เป็นโสด เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย บางทีมีความรักเข้ามาก็ ก็เหมือนกับรีบตัดสินใจอย่างเร่งด่วน เพราะฉะนั้นคุณต้องคิดพิจารณาให้ดีนะคะ คิดพิจารณาให้ดี ถ้าคุณเลือกได้คุณจะสมหวัง คุณจะมีความสุขมากกว่านี้ ความสุขมันมีหลากหลายรูปแบบ ถ้าคุณเศร้าคุณเครียด คุณก็อยู่ครองโสดไปเลย อาจจะโสดแบบยาวๆ แล้วก็มีชีวิตแบบ ไปเที่ยวไปทำอะไรกับเพื่อน สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ คือให้ความสุขกับตัวเองและคนรอบข้างให้มากที่สุด บางที การอยู่แบบโสด การอยู่แบบ ใช้ชีวิตที่ที่มันอิสระ มันน่าจะดีกว่าการมีคู่ เพราะคุณมีคู่แล้วคุณทุกข์คุณเศร้า มันเป็นความรักซ้อน บางทีคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ว่าเขายังไม่จบ ว่าเขายังไม่เคลียร์ มันก็เลยเป็นความรักที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนเข้ามา เดี๋ยวเร็วๆนี้คุณจะได้รับการหลุดพ้น มันเหมือนเป็นการปลดปล่อย มันเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณโล่ง คุณสบาย คุณเบาตัวมากขึ้น อาจจะเกี่ยวกับการที่คุณปลีก ปลีกตัวออกมา ปลีกตัวออกมาด้วยตัวคุณเอง The Hermit มันเหมือน คนสันโดษ คนที่แบบออกมา คิด ออกมาใช้ชีวิต ออกมาใช้สติ คิดทบทวนในเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น พอคุณมีสติ พอคุณคิด แล้วคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาที่มันค้างคาหรือที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันที่คุณเจอได้ มันเป็นความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าคุณหลุดพ้น คุณรู้สึก อิสระจากพันธนาการต่างๆ ที่เคยทุกข์ที่เคยเศร้าที่เคยเครียดจนแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ คุณจะรู้สึกอิสระ รู้สึกปลอดโปร่งมากขึ้น ด้วยสติ ด้วยสติที่คุณมีนะคะ แล้วคุณจะมีความสุข คุณจะมีความสุข คุณหวังในเรื่องของความสุข มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ ได้ไปเที่ยวนะคะ อาจจะเกี่ยวกับเพื่อน อาจจะเกี่ยวกับกัลยาณมิตร แล้วก็คนที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ ความสุขแบบอิสระ ความสุขที่ไม่ต้องการการผูกมัด และสุดท้าย Nine of Cups คุณตัดสินใจได้ แล้วคุณจะดูมีความสุขมาก มันดูอิสระ ดูใจฟูขึ้น ดูแบบไม่ต้องมีใครมาผูกมัด หรือเคยทุกข์เคยอึดอัดใจอย่างแสนสาหัสพูดอะไรไม่ได้เลย ต่อไปจากนี้สุดท้ายของคุณมัน Nine of Cups มันเป็นไพ่ของความสุข ความสุขและความรู้สึกที่มันอิสระ เหมือนคุณถูกปลดปล่อยจากพันธนาการ ในบางสิ่งบางอย่าง ด้วยตัวคุณเอง แล้วคุณจะรู้สึกว่าโลกนี้มันยังสวย โลกนี้มันยังงดงาม มันยังมีมุมที่ที่สดใสรอคุณอยู่ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องทุกข์นะคะ คุณจะตัดสินใจได้ ได้โดยตัวคุณ คุณจะเลือกทางเดินของคุณเอง และคุณจะใช้ชีวิตที่มัน ที่มันมีค่า มันคู่ควรกับ กับการทุ่มเท กับการ ที่คุณตัดสินใจแล้ว สำหรับชาวราศีสิงห์ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้นะคะ อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหม สำหรับชาวราศีสิงห์ Queen of Cups Five of Wands Eight of Cups ความสุขความหวังสิ่งที่คุณปรารถนาการรอคอยคุณจะได้รับ มันเป็นพลังงานที่ดี เป็นความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ เป็นความรู้สึกปิติ รู้สึกมีความสุข คุณเท่านั้นที่จะสร้างความสุขให้กับตัวคุณเอง คุณคนเดียวนะคะ คุณคนเดียวที่จะสร้างความสุขให้กับตัวคุณเท่านั้น เลือกแล้วก็ตัดสินใจ คุณจะดูมีความสุขเกิดมากขึ้น ไพ่บอกว่า ไม่ต้องเครียด อาจจะต้องแก้ไขปัญหา หรือว่ามันมีอุปสรรค มีอะไรสิ่งเล็กๆน้อยๆ ก็ให้มันจบมันสิ้นไปด้วย ด้วย ด้วยสติปัญญา ด้วยความคิดของคุณ อะไรที่มันเป็นทุกข์ เห็นไหม เดินหันหลังออกมา เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สดใสนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นเสมอนะ อะไรที่มันเป็นทุกข์ อะไรที่มันเสียใจ อะไรที่มันเศร้า คุณเดินหันหลังออกมา แล้วคุณจะพบแสงสว่างในชีวิต คุณจะพบ อะไรบางอย่างที่มันดีกว่าเดิม และมันทำให้ชีวิตของคุณมันสดใส มันดีขึ้น เหมือนได้เจอโลกใหม่อีกครั้งหนึ่ง เหมือนได้เจอบางมุมของโลกที่มันยังมีความ ที่มันยังมีแสงสว่าง มีแสงสว่างนำทางชีวิตจิตใจของคุณ ทำให้คุณได้ก้าวข้ามผ่านความทุกข์ได้ด้วย ด้วยความมั่นใจที่คุณมี และถ้ามีคนรักล่ะ คนรักของคุณเขาคิดกับคุณยังไงอยู่ณตอนนี้ Four of Pentacles King of Wands The High Priestess เหมือนเขารอ ยังรอการกลับมาของคุณหรือเปล่า หรือรอคำตอบ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาอยู่ณจุดจุดเดิม เหมือนเป็นการรอคอยคำมั่นสัญญา หรือบางสิ่งบางอย่างจากตัวคุณ แต่เขาก็ยังนิ่ง เขายังไม่ทำอะไร เขายังอยู่ณตรงนั้น แต่เขาก็ยังรอ รอการกลับมา รอการตัดสินใจ หรืออะไรบางอย่างที่จะได้พบได้คุยกับ กับตัวคุณอยู่หรือเปล่า และอีกอย่าง คนที่เป็นสถานะโสดแบบพ่อไม้แม่ไม้ก็มีความสำคัญ บางทีระยะทางเหมือนคุณและเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วยระยะทางเป็นเหตุ แต่เขาก็ยังคิดถึง คิดถึงเรื่องราวดีๆ เขาคิดถึงคุณ แต่เหมือนเขาก็เศร้านะ หรือความจำเป็นอะไรบางอย่าง เหมือนเขาเครียดเขาเศร้า แต่เขาก็ยังมีความคิดถึง แม้ระยะทางเวลาที่อาจจะอยู่ห่างไกลกัน เขาอยู่ด้วยความเหงา เขาอยู่ด้วยความเศร้า เขาอยู่ด้วยความท้อ แต่ในใจเขาก็ยังหวัง หวังว่า มันมีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตเขา แต่เขาก็ยังมีความหวัง มีโอกาสอยากกลับมาหรือเปล่า แต่ดูแล้วเขาเศร้า เขาเครียด เขาอยู่แบบอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดาย เหมือนเขารออะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ ต่างฝ่ายต่างรอ ด้วย ด้วยความเข้าใจ ด้วยความเชื่อใจก็ได้ บางที ชีวิตของคุณใน ในช่วงตอนนี้ มันเหมือนกับ มันมีระยะทาง เป็นตัวกั้น หรือมันมีในเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เป็นข้อตกลง ที่ต้องยุติ ในบางสิ่งบางอย่าง ถึงจะอีกสิ่ง อีก อีกเรื่องราวอีกมุมหนึ่ง มันถึงจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้ และเขาก็ยังคิดว่า อยากจะทำ ในใจอยากจะทำ แต่มัน ด้วย ด้วยอะไร ด้วยความถูกต้อง หรือด้วยอะไรบางอย่าง มันยังตัดสินใจ อยากตัดสินใจไม่ได้ เหมือนเขาสับสนในบางอารมณ์ แล้วเขาก็ยัง ยังเลือกที่จะ ทำอะไรไม่ได้ ไม่อยากเลือกอะไรเลย เหมือนมันหยุดนิ่งอะ เหมือนมันหยุดนิ่ง เขารู้สึกมัน มันนิ่งแล้วมันยังทำอะไรไม่ได้ เพราะอะไร เพราะอะไรคนรักของชาวราศีสิงห์เขาถึง ด้วยเหตุผล ด้วยเหตุผลอะไร อยากรู้ความรู้สึกจริงๆ ด้วยเหตุผลอะไรคนรักของชาวราศีสิงห์เขาถึง เขาถึงนิ่ง เขาถึงเฉย เขายังไม่ทำอะไรไปมากกว่านี้ Eight of Swords Two of Cups Seven of Pentacles อาจจะเกี่ยวกับ ความเครียด หรือความกังวล หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับถ้าตัดสินใจผิดมันก็พลาดไปเลย แต่เขาก็ยัง เขายังมีความเชื่อว่า คุณและเขาก็ยังเป็นคู่กัน เขาก็ยังมีความห่วงใยยังผูกพัน เหมือนเขาไม่ทิ้งคุณ หรือใครบางคู่บางคนอาจจะอยู่ห่างไกล แต่เขาก็ยังเชื่อมั่นว่า เขาก็สามารถที่จะดูแลคุณได้ คุณและเขาก็ยัง ก็ยังรักกันอยู่ มันยังมีความรักที่มันเหลือให้กันอยู่ และต่างฝ่ายต่างก็ เหมือนกับ ยังไม่ทิ้งกัน ยังไม่ปล่อยมือกัน ยังดูแล ยังใส่ใจ ยัง ยังไต่ถามความทุกข์ ความสุขอะไรที่มีให้กันอยู่ อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของ เงิน ทรัพย์สิน หรืออะไรบางอย่างที่มันมีค่า ด้วยความจำเป็นในบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นตัวแปรขึ้นมา ที่มันมีความสัมพันธ์ แล้วก็ไม่สามารถที่จะ ตัดตรงนั้นออกไปได้หรือยังไง ด้วยความมั่นคงที่เกิดขึ้นก็มี ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือ หรือตัวเขาก็เลยทำให้ ให้เขาเครียดแล้วก็สับสน ยังไม่ตัดสินใจยังทำอะไรไม่ได้ บางทีมันต้องใช้เวลา มันต้องใช้เวลาจริงๆในเรื่องนี้นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆต่อไปนะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ